เอาแล้วนี่แต่งตัวสิไปไสอีกแล้วนี่
กะสิไปเดินเรื่องไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนั่นแหล้ว
เอ้ายังบ่ทันได้แล้วอยู่ซั่นบ่
บ่หมู่ข่อยโทรมาบอกว่าเขาเขียนนามสกุลข่อยผิดข่อยก็เลยสิไปยื่นเรื่องเอกสารแก้ไขนั่นล่ะ
เอ้าเขียนผิดแบบใด
กะนามสกุลหีบหอม แต่เขาดันไปใส่ไม้เอกบนใบไม้นั่นแหล้ว
อุ้ยจังซี่ก็กลายเป็นบ่หอมได้นี่
แต่ว่าความจริงของข่อยอะหอมแม่นบ่
จ้าจ้าหอมจ้าหอม
แน่เด้อน้ำหนักเจ้านั่น
เออ นกเขาจะท่วงตาแมว
ข่อยล่ะเป็นห่วงเจ้าเด้เดี๋ยวนี้
เอ อเฮาก็เป็นห่วงโตคือกัน ตัวไหนล่ะตัวน่ะ
โอ้ยเจ็ดสิบห้าหนึ่ง
ว้า เจ็ดสิบห้านึงว่าติป้าดสมศรีเอ้ยผู้ชายอ้วนกับแม่ยิ่งอ้วนนี่มันบ่คือกันเด้สมศรีตัวสีเสื้อเฮาบ่
มันบ่คือกันหม่องใดอ้าย
เอาตัวกระไดเนาะกับผู้ชายอ้วนนี่ ไปเสมาใส่นี่เขาเอิ้นเสียเด้ มันยังพอรับได้เด้
เออ แม่นเด้ล่ะเนาะคันแม่ยิ่งอ้วนเด้เขาเอิ้นจังไดอ้าย
คันแม่ยิ่งอ้วนติยักษ์ขมูขี่
ว้ายเถ่าหาเอ้ย บัดผู้ชายคือเอิ้นกันดีแท้ เสียนั่น เสียนี่
เอาเอาแม่นตัว
บัดแม่ยิ่งน่ะ เพราะว่าเขาเป็นยักษ์
มันก็คือเนาะ
เฮ้ย
เชิญเลยครับเรียกเบิ่งโลดเด้อทุกอย่างยี่สิบบาทครับ
โอ้ ทุกอย่างยี่สิบ
แม่นครับเรียกเบิ่งเอาโลดเด้อ
อ่ะ เอาเท่านี้ละสัน กระจาดใส่บักพริก ไม้แขวนผ้าตังนางทานไฟฉาย เอายี่สิบบาทได้เนาะ
แม่นเฮ้ย
เอาไม่หยังละบัดนี่
ห่วยยี่สิบบาทจังไดเดี๋ยวนี้มันก็แปดสิบบาทแล้วเนาะสิมาเดเงินใบเศร้ามาให้จังไดอยู่นี่มันมาสิพ่อ
เอาคือว่าทุกอย่างยี่สิบสันเว่าจั่งซี่มันกะตั๋วกันเท่านั้นตัว
เอาตัวจังไดทุกอย่างยี่สิบสี่อย่างกับแปดสิบถือแล้ว
ทุกอย่างยี่สิบหอบมาหลายปานใดก็ยี่สิบบ่แม่นบ่
โอ้ยมันมาแมนจังซานของทุกอย่างอยู่ในร้านนี่มันอันละยี่สิบ
เฮ้ยเว้าปิ้นไปปิ้นมา เขียนไปก็เขียนบ่ถูกอันละยี่สิบก็บ่ว่า
เออเออปล่อยแล้วมันผิดเองพอที่เขียนป้ายไม่ก็นะหือคันสันก็หอบละยี่สิบให้มันเก่งมาแล้วสักกู
เจินไผเอิ้นหาแตกห่วย
กูนี่
เอาสู่เขาติล่ะ โอ้ยไปยังบัดเนี่ย
โธ่เว้าพื้นคนนี่บ่หันหน้าหันหลัง
หันให้หยังมันติพ่อ
มึงว่ากูผู้ให้มันบ่วังหนึ่งหัน
อุ้ยผู้ใดว่าจักเทื่อเจ้าเอาหูใดฟัง
หูนี่แล้ว
ข่อยบ่เคยว่าเจ้าผู้ให้จักเทื่อเจ้านั่นงามงามสุดสวยจะตาย
ชุดสวย
สุดสวย
สุดสวย
อุ้ยหูแวไปได้
ปาดเอ้ยสวยอีหลีติจืน
โอ้
ป้า
โอ้ยว่าเออครับเออ
คือเออเป็นตำสวยคักแท้หน้า
เออเบิดฉี่เบิดตดกูแล้วมันใจได้เย่สวยแน่
บ้า
อีหลีติลา
โอ้
โอ้โอ้จังไดกะขี่หยอด
ปาด
โคตรพ่อ